การ์ตูน Sakura Mahou เรื่องสั้นตอนเดียวจบตอนรักสีชมพูของยัยแว่น เอาละครับสำหรับตอนเดียวจบตอนนี้นะครับ ก็ขอมีกรมหัวข้อ ฉันเป็นยัยแว่นที่แอบชอบหนุ่มคนนึง ถ้าเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยก่อนรับชมก็อย่าลืม support กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตื่นสายจนได้สินะยายก้อยเอ้ย ตั้งปลุกไว้อย่างดี เฮ้ย ลืมแนะนำตัวไปเลย ฉันน่ะชื่อก้อย เป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมซากุระถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ ถ้าเราไม่รีบมาโรงเรียนอาจารย์น่ะก็จะหักคะแนนสินะ
นี่ยายก้อย คือตอนพักเที่ยงน่ะ แกน่ะ อธิบายโจทย์ข้อนี้ให้ฉันฟังได้ไหมอ่ะ คือฉันน่ะ แกก็รู้ว่าฉันไม่เก่ง
อ๋อได้จ้ะส้ม นี่เธอดูนี่สิ ฉันน่ะว่าจะลดน้ำหนัก แต่มันน่ะก็อดไม่ได้ เพราะหมากระทุนะสิ นี่ทุกคนน่ะคงงงใช่ไหมล่ะคะ ว่าทำไมฉันน่ะเป็นเด็กเรียนแต่ทำไมมาอยู่กับกลุ่มคนธรรมดา เพราะว่าฉันคิดว่าพวกเขาน่ะทำให้ฉันมีความสุขได้ตลอดเวลาที่อยู่กับพวกเขา ไปหาหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ดีกว่า ที่ห้องสมุดน่าจะมี อ้าวนั่นมีคนมานั่งข้างๆที่ประจำของฉันเลยเหรอเนี่ย ไปขอนั่งข้างๆเขาก็คงได้สินะ นาย ฉันน่ะขอนั่งด้วยได้หรือเปล่า ถ้าเธอน่ะอยากนั่งก็นั่งเลยนะ ขอบคุณนะที่ให้นั่งข้างๆ ไม่เป็นไรหรอกเยแว่น ฉันน่ะก็เพิ่งรู้นะว่าเยแว่นอย่างเธอน่ะชอบมาอ่านหนังสือทั้งที่สายตาสั้น ใส่แว่นน่ะมันก็ช่วยได้อยู่ระดับหนึ่งละเพราะฉันน่ะก็ชอบอ่านหนังสือด้วยแหละ นี่เราน่ะก็ชอบอ่านหนังสือเหมือนกัน เขาใจดียังไงไม่รู้แฮะ นี่เธอฉันน่ะยังไม่รู้ชื่อเธอเลย เธอชื่ออะไร ฉันชื่อก้อยแล้วนายล่ะ ผมชื่อพลนะ คือผมขอเฟซกับไลน์คุณได้หรือเปล่าอะฮะ เรื่องนั้นมันก็ได้อยู่หรอก และแน่นอนหลังจากวันนั้น ฉันกับพลก็ได้แลกไลน์แล้วก็เฟซกัน
โอ้ยยายก้อยเดี๋ยวนี้น่ะ มีการทักชงทักแชทไม่สนใจเพื่อนฝูงเลยนะ
อ้าวยายออแกนฉันตกใจหมดฟงแฟนอะไรนะฉันน่ะไม่มีหรอกนะ จริงๆจริงๆฉันน่ะไม่มีแฟนอะไรเลยจริงๆนะ เธอน่ะเชื่อฉันเถอะโอ้ยก็มันน่าสงสัยอะนะแก ยายก้อยแกปิดบังอะไรพวกฉันไว้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรอกนะ เทไปทั้งหัวใจแล้ว คุณรักผมขนาดไหน ผมก็รักคุณเท่านั้นแหละครับ คุณก้อย อ่ะคุณพล คุณแอบฟังฉันเหรอคะ อ้าว ถ้าผมแอบฟังคุณก็ต้องไม่เห็นผมสิครับคุณก้อย เรื่องจริงเหรอคะที่พูดน่ะ จริงครับ แล้วผมก็ขอคุณเป็นแฟนด้วยครับ แต่เรายังไม่รู้จักกันดีเลยนะคะ ผมว่ามันไม่เร็วไปหรอกครับ ฉันก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ ว่าฉันก็รักคุณไปหมดหัวใจแล้วเหมือนกัน ผมก็เหมือนกันครับคุณก้อย ขอบคุณนะคะคุณพลที่ชวนฉันมาเที่ยวที่สวนสนุก ผมน่ะอยากเห็นคุณยิ้มมากๆครับ โหท้องฟ้าสวยมากครับ ดูสิ โหสวยจริงค่ะคุณพล ผมเห็นคุณยิ้มได้ ผมก็มีความสุขมากแล้วล่ะครับ ฉันก็เหมือนกันค่ะ สนุกมากเลยนะคะทริปนี้ สงสัยผมจะพาเล่นแก้วหมุนจนคุณเวียนหัวนะครับ ขอโทษนะครับ แต่ว่าผมอยากให้เวลานี้ยาวนานไปเป็นร้อยปีเลยอะ อ้าวหลับไปแล้วเหรอเนี่ย และนี่ก็คือชีวิตวัยมัธยมของผม นายพลคนนี้จะดูแลน้องก้อยให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับ เพราะว่า พี่ต้องไปธุระเนาะ ตอนภาคอยู่นี่ก็มีรถมารอแล้วนะครับ โอเคก็ ถ้าใครผ่านมาแล้วชอบก็อย่าลืม support กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าใครชอบก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย